วันนี้เราจะมารีวิวกระจกนะคะ มันจะมีไฟด้วยนะคะ อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะคะ Shopee Application นะคะ ต่อจากนี้ไป Shopee Application หรือ Lazada ทาง moomall เราก็จะดิวมาอยู่ในแอปพลิเคชันของเรานะคะ เราสามารถช้อปปิ้งใน Shopee Lazada แล้วเราได้เงินคืนด้วยนะคะ อีกไม่นานน่าจะไม่เกินสิ้นปีนี้อีก น่าจะประมาณเดือนหน้าก็จะเสร็จแล้วนะคะ ดิวเราสามารถซื้อได้เงินคืน แถมเราอยากขายอะไรในแอปพลิเคชัน moomall นะคะ เราแชร์ไปมีคนซื้อ เราก็มี cashback กลับมาด้วยนะคะ ซื้ออะไรก็มี cashback กลับมา เมื่อเราช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันแล้วหนึ่งเรายังได้เป็นนักธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เอาค่าใช้จ่ายของเราอะค่ะ เอากลับมาสร้างรายได้นะคะ อันนี้นี่นะคะ มันก็นี่นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ซื้อใน flash sale นะคะ จาก 200 กว่าบาท ก็เหลือประมาณ 79 บาทนะคะ 79 บาท เราก็สามารถแชร์สินค้าขาย เมื่อมีคนเข้าไปซื้อนะคะ ในลิงก์ที่เราแชร์ไป อันนี้เราก็จะได้เงินคืนนะคะ ซื้ออะไรไปเราได้เงินคืนหมดนะคะ แอปของเรา เมื่อคุณมีแต้มครบ 120 แต้มนะคะ นี่คือความพิเศษของแอปเรานะคะ moomall Application ตอนนี้เรากำลังดิวหลายๆธุรกิจแอปพลิเคชันใหญ่ๆนะคะ ห้างใหญ่ๆ เข้ามาอยู่ในแอปของเรานะคะ เพื่อเราจะได้มีสินค้าหลากหลายทั้งสินค้าแบรนด์ สินค้าปกติทั่วไป ซึ่งผู้คนสามารถซื้อได้ ซึ่งใครที่ชอบ Shopee ชอบช้อปปิ้งในแอปเหล่านี้ก็สามารถมาช้อปปิ้งบนแอป moomall ได้นะคะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ แล้วก็เราสามารถดิวผู้ประกอบการนักธุรกิจร้านค้าเจ้าของแบรนด์สินค้านะคะได้ด้วย อันนี้คือเป็นนักธุรกิจนะคะ ร้านเล็กร้านใหญ่ได้หมดเลย street ข้างทางผู้ขอให้มีชื่อเราสามารถดิวได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือความพิเศษของแอปเรานะคะ เห็นไหมคะ เราแค่เราเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ เปลี่ยนที่ซื้อย้ายที่ซื้อและเอาเงินที่เราซื้อมาสร้างธุรกิจนะคะ อันนี้คือความพิเศษของแอปเรานะคะ ซึ่งเราก็ยังทยอยดิวทุกคนนะคะ ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถดิวได้ทั่วประเทศเลย คุณก็จะมีร้านค้าบนแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเปิดการมองเห็น แล้วก็จะมีนักธุรกิจในแอปพลิเคชัน โฆษณาให้คุณ แอปโฆษณาให้คุณร้านของคุณก็สามารถเปิดการมองเห็นได้ทั่วประเทศเมื่อคนมาใช้บริการคุณก็จะได้เงินคืนนะคะ แล้วคนที่ช้อปปิ้งร้านคุณไป ถึงเขาจะไม่มาช้อปปิ้งร้านคุณเขาไปช้อปปิ้งที่อื่นนะคะ ในแอปซื้อสินค้าหรือไปใช้บริการ คุณก็ยังได้อยู่นะคะ คือไม่จำเป็นจะต้องกลับมาซื้อร้านคุณอีกก็ได้ อันนี้คือความพิเศษของมันนะคะ ได้กันเป็นหลาย ๆ ทอดต่อๆกันไปนะคะ และมันยังมีอีกมากมายที่เราสามารถทำได้กับแอปนี้เพื่อสร้างรายได้ให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ
MBA Academy สถาบันสร้างความสำเร็จดิจิทัลออนไลน์ เครื่องมือสร้างทีมออนไลน์แบบ 100%ทำได้ทุกที่ทุกเวลาสร้างความสำเร็จแบบเป็นระบบง่ายทำได้ทุกคน สร้างรายได้ด้วยรายจ่ายผ่านmoomall ระบบเรียนรู้ออนไลน์เพื่อสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย ระบบสร้าง Leader Coach MBA ที่จะเป็นที่ปรึกษามืออาชีพในการสร้างรายได้ผ่านแพลตฟอร์มของmoomall เรามีทีมโค้ชสอนการสร้างสื่อการตลาดออนไลน์มืออาชีพ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MBA Academy ได้แล้ววันนี้ผ่าน Google Play